วัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้ก็ซื้อพ่นยามาใหม่นะครับนี่ครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ จริงๆว่าจะพ่นแต่เช้านะครับ แต่ว่า ประกอบเครื่องเพิ่งเสร็จแล้วก็วันนี้อากาศ ท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกนะครับปล่อยๆตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าไม่ตกหนักนะครับตกแค่ ปล่อยๆนะครับ แล้วก็ผมดูพยากรณ์อากาศวัน พุธนี้อากาศจะลดลงเหลือ 18 องศานะครับ พุธพฤหัสศุกร์ ก็เลยต้องรีบพ่นนะครับสังกะสี แล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงไปด้วย แล้วก็ใส่ปุ๋ยที่เป็น ตัวหลังสูงนะครับ เพื่อที่จะ สะสมอาหารไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์นะครับนี่ครับบาซิลัส ป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ ไหนๆก็พ่นแล้วก็พ่นทีเดียวจบเลยนะครับ มียาฆ่าแมลงมีธาตุอาหารสังกะสี นะครับแล้วก็มี ปุ๋ยตัวหลังสูงเพื่อสะสมอาหาร แล้วก็มีจุลินทรีย์บาซิลัส เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นจุลินทรีย์ ใส่กับยาฆ่าแมลงก็ได้ใส่กับธาตุอาหารก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มจุลินทรีย์ให้ดิน ปีนี้ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับ อันนี้เหมือนจะป่วย ยอดไม่แตกนะครับแตกยอดสั้นๆ นี่ครับ วันนี้ลองเครื่องใหม่นะครับ ครับ ลองเครื่องใหม่ มิสุต้า 7.0 พอดียืมของเขามาใช้นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วประทับใจนะครับ เครื่องพัง พ่นยาไม่เสร็จ เหมือนลูกสูบไม่เดินนะครับพ่นแล้วยาไม่ออก ก็เลยไปยืมของข้างบ้านมาใช้นะครับ พอยืมของข้างบ้านมาใช้แล้วก็เลยไม่ซ่อมของตัวเองเลย ก็เลยซื้อใหม่ <laughs> ประทับใจมาก แรงดันดี นะครับประทับใจก็เลยซื้อใหม่เลยนะครับ เพิ่งมาส่งเมื่อวานนี้มืดๆแล้วเมื่อเช้าก็เลยได้ประกอบเพิ่งจะเสร็จให้น้องมาประกอบให้ นี่ครับยัง ไม่เอี่ยมนะครับยังไม่ได้ใช้งานเลย จะทดลองใช้ ครั้งแรกนะครับก็เลยมานั่งจริงๆวันนี้ก็ให้น้องมาช่วยเพราะว่า ไหนๆก็มาประกอบแล้วก็ให้ช่วยพ่นกับแฟนด้วยนะครับ เหมือนเป็นลายแดง มีอยู่ต้นเดียวนี้นะครับเหมือนเป็นลายแดง เหมือน ส่วนต้นอื่นก็โอเคพอดูได้นะครับ ก็คือดูพยากรณ์อากาศแล้วอากาศจะหนาวนะครับ อากาศจะหนาวก็เลยต้องพ่นสังกะสี นะครับป้องกันอากาศหนาวป้องกัน การนอกหนาวของ ทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใช้สังกะสีเยอะมากจนถึง กุมภาเลยนะครับจะพ่นสังกะสีเรื่อยๆ7 วันครั้ง10 วันครั้งเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ก็จะดูพยากรณ์อากาศถ้าช่วงไหนที่จะหนาวจัดก็จะพ่นก่อนสักวัน2 วัน นะครับ
เนี่ยสายเนี่ยมันบ่ดีหมู่เนี่ย
แม่นอยู่ สายคือยังมันอ่อนเนี่ยมันบ่แข็งปานใด ขนาดห้าหยาซื้อกระขาดมา นี่ครับแค่สั่นใส่หญ้าเฉยสั่นใส่ดินเฉยก็ เหมือนละลายผุออกมาเลยนะครับ สายไม่ work แต่ว่าซื้อมาแล้วก็ใช้ไปก่อน ก็มีแค่นี้นะครับยาที่ผมใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นยาพื้นฐานทั่วไปไม่ค่อยเน้น อะไรมากนะครับ ไม่ใช่ละ พ่นสตาร์ทเลย เอาสายใส่
เขาสตาร์ททางใด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเอาสายใส่ไปอันนี้ใส่หูนั่นใส่ปะ อันนั้นไม่ต้องใส่เตีย นี่ ทดสอบ ไอ้ขี้ดึงบ่ได้หรอกเนาะ แข็งบ่ถึง อันนี้ใส่คันเร่งอ่ะ คันเร่งอ๋อ เอาซ้ำนั้นน้อยๆพอ อ๋อ
ดึงแบบนั้น
แข็งบ่ โอ้แข็งขนาด บ่ได้เร่งด้วยนะไป โอเคเลยครับ คราวนี้ไม่ต้องเร่งเลย แรงมาก ปกติผมต้องนั่งคุมเครื่องนะครับ โอ้หอดยอดเลยวะ โอ้ นี่ครับแรงมากครับ ยืมเพื่อนบ้านมาใช้แล้วติดใจก็เลยซื้อใหม่ครั้งแรกเลยนะครับ แต่ว่าจะเปลืองยาหน่อย เพราะว่ามันออกแรงมาก ครับ เอาเลย มหันนี่อย่างมัน
ไอ้อากาศก็
ฮะ
อากาศออก
อ๋ออากาศมันแรงดันมัน
ออกมา อันนี้ไหนว่านั่น
คราวนี้ก็ต้องทำฐานใหม่นะครับ จะทำที่ตั้งใหม่ ยาบอกสิ ไหลบ่อะไรอยู่ นี่ออกทางนี้ ของไหลลงมานี่ คือจังให้มันหมุน
แม่นครับบ่ให้
แม่นบ่ ให้มันอันน้ำไหลกลับมาวน
บ่ให้มันไอ้นี่บ่ให้เครื่องมันทำงานหาพวก
อ๋อคือจังมันออกไปพุ่นบ่ได้มันอะไรมันออกนี่
ไปอย่างเดียว แม่น
ว่าเป็นแต่แห้งเนาะฟังเสียงก็ได้ เป็นคือจัง ตึดๆๆๆเป็นคือจังบ่ได้เร่งเลย ยังลงแห้งฮอดใด บ่ฮอดยอดอยู่ อาทิตย์ที่แล้วยอดอ่อนออกเยอะนะครับ ก็ วันนี้คงพาดูเท่านี้ก่อนนะครับถือว่า มาอัปเดตกิจกรรมในสวนกันนะครับ ดูเครื่องพ่นยาเครื่องใหม่ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม